คำเตือนรายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเป็นรายการที่อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมที่ไม่เหมาะด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่จึงไม่ควรรับชมรายการประเภทนี้ตามลำพัง
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves.
สวัสดีนะครับ มิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับโอมจากช่องโอม My Life Fishing นะครับ วันนี้ก็มาตกปลาแถวนนทบุรีนะครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วนะฮะ ก็จะเป็นปีแล้วครับ ก็มาลองสำรวจหมายดูนะครับ ซึ่งแถวนี้นะครับน่าจะเป็น คลองทองจันเอี่ยมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะที่เคยมาเห็นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะตียาวไปนู่นเลยฮะไปทางวัด ลาดประดุกนะครับ ยาวไปหนองเผางายสารยาไปเรื่อยนะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาตกปลาด้วยกันนะครับ ก็อยู่ด้วยกันอยู่ 3 คนนะครับ ก็จะมีผมนะครับ แล้วก็มีนาโจ๊กแล้วก็นาอัง นะครับ ก็มาเชิญรับชมกันดูนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมีผลงานให้เพื่อนๆในลารับชมกันบ้างหรือเปล่านะครับไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ นะครับโจ๊กได้นะครับปลาตัวแรกนะครับ กับกบดำน้ำนะครับ แต่ไม่ใช่ของโปรกีมนะไม่รู้ของอะไรไม่รู้แต่เป็นกบดำน้ำเหมือนกันก๊อปปี้เข้ามานะครับ ได้แล้วตัวแรกนะครับ กับปลาช่อนไซส์ประมาณสัก2 ขีดได้นะครับ โอเค เชิญรับชมผลงานกันต่อได้เลยครับ
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
โดนแล้วนะ โอเคโดนแล้วฮะ น่าจะประมาณไซส์2ไซส์3ขีดนะฮะ ก็ใช้สายเหมือนเดิมนะครับเป็น PE Viper 0.8 นะครับใช้มา 2-3 ทริปตั้งแต่บ้านแพรครั้งที่แล้วแล้วด้วยนะฮะ แล้วก็ช็อคนะครับผมใช้เป็นโยซูรินะครับ20 ปอนด์นะครับ ล็อก line stopper ไว้ด้วย นะครับแล้วก็ ใช้ตะกั่วตัวเดิมเหมือนเดิมนะฮะตะกั่ว 1.8 กรัมนะครับ เหยื่อยางนะครับเป็นเหยื่อยางชุ่มคอ นะครับตัวเดิมสีขาว นะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วฝากเพื่อนๆนาๆที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับอ่ะไปเชิญรับชมผลงานต่อกันได้เลยครับ นี่ครับได้ไซโลเลยนะฮะ กับกบดำน้ำนะฮะ ผมตีหนอนตั้งนานไม่กินนะฮะกินตรงนู้นนะฮะ
อยู่หลายคนเลยไม่แวะนะ
ไม่กินหนอนนะกูตีไปหลายทีอะ ไอ้เหี้ยตัวแค่นี้เอาวะ โดนแล้วนะครับ ตัวที่สอง ปลาช่อน ครับแต่ตัวนี้ตัวเล็กน่าจะทำกินไม่น่าจะได้ครับเดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนดูก่อนว่าเอาไม่เอา ไอ้เหี้ย ตัวกระป๋อย ตรงนี้แหละ เอาไหมเดี๋ยวปล่อย ปล่อยนะ เอ้ยเหี้ยเบ็ดปักมือ แค่นี้เอง เอาได้ก็เก็บ ได้ก็เก็บแค่นั้นแหละแล้วแต่มึง ไอ้เหี้ยดินมือเปิดจะไม่เปิดมือเยอะกว่านี้เปิด เหี้ยลูกหมาตัวเล็กน่ารักดีว่ะ ไม่โดน <laughs> ไม่โดนไม่โดน ตัวป้อยหนึ่งไอสัตว์ ไอสัตว์เอาวะเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวแค่เนี้ย เฮ้ย ควรปล่อยน้ำบ้างนะกันมึงอย่ามาอยู่นาเลยไปอยู่น้ำไม่ใหญ่มึงนะ วัดซะโหดเลย นะฮะ โดนอีกแล้วครับปลาช่อนนะครับ กัด หนอนยางนะครับโอ้โหพันมั่วตัวเลย นะครับสาย PE Viper นะครับ 0.8 ตะกั่ว อันนี้ผมใช้ตะกั่ว 2.5 กรัมนะครับ ช็อค 20 นะครับ ตาเบ็ด 1O จะปล่อยฝั่งนี้แทน ปล่อยฝั่งนี้แทนนะครับ เล่นกูสะพันมั่วเละเลยสาย โอ้โหตัวเล็ก เฮ้ย โดนตัวเล็กแล้ว ตัวเล็กอีกแล้ว โหไซโลเนี่ย ไซโลจัดเลย เฮ้ยน่าเบื่อ ตัวเล็ก ไปบอกลูกบอกหลานมึงด้วยนะบอกเรียกพ่อแม่มึงมานะอย่าว่าเพราะกูรังแกนี่เจ้าตัวใหญ่มา กัดเด็กก็ตัวใหญ่สัตว์ ปึ๊บ แบบปึ๊บแบบชาร์จแบบ ปลายคันโยกอ่ะสัตว์ กูก็ซัดซะโอ้โหเย็ดแม่เห็นขึ้นมาด้ามเบ็ดไอ้สัตว์ กูแทบช็อก เอ้ยโดนยิง เนี่ยตีมันตรงเนี้ย ลากชนตัวมันอีก อะไรจะสวยอย่างนี้วะ ไอ้เหี้ยตื้อตั้งนานคุย โดนแล้วนะครับ เหี้ยตื้อตั้งนานแม่งไม่กัดกัดปล่อยกัดปล่อยอยู่นะ
พอกันเลย ยิงอยู่พักนึงอ่ะ
นะครับ โดนแล้วนะฮะอีกตัวนะฮะยังยางชุ่มคอ
เอาเล่นเลยนะนี่สองตัวนี้เบลเลอร์เลยนะ
พอมันโดดลง <laughs> ลงจากน้ำเลยเหี้ยเลยนะ บอกแล้วหายอีก10ตัวทำหม้อ
สองตัววันนี้นี่ใหญ่ทั้งคู่เลยนะ ตีอยู่ตั้งนานเห็นวุบวุบวุบอยู่
ในนามีปลาผมโดนกัดหลายทีแล้วตื้อมันทั้งหลายที เหี้ย
ไปไหนในนา
นี่อะไรนะ เหี้ยตัวกลางน้ำมาตัวเบลเลอร์เลย กัดคาอยู่นั่นน่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ตัวได้ปะวะ เล็กไปปะวะ เล็กไปนะครับตัวนี้ปล่อยนะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย ดูดีไม่ว่าไอ้สัตว์ ก็จบไปแล้วนะครับทริปตกปลาในวันนี้นะครับที่หมายจังหวัดนนท์นะครับ สรุปว่าวันนี้ได้ปลาไป10กว่าตัวนะครับ ก็ปลาค่อนข้างที่จะหายากกันเลยทีเดียวนะครับน้ำไม่ค่อยสวยนะครับน้ำขุ่นนะฮะ ก็พยายามหากันนะครับตั้งแต่เช้ายันมืดนะฮะ ถ้ายังไงแล้วนะครับฝากเพื่อนๆนาๆที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยละกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough.